ไอ้นี่รถใครเนี่ยของคันไหนเนี่ย คันนี้ของคนไหน
สมุทรปราการพี่ลูกค้าสมุทรปราการ
ลูกค้าสมุทรปราการอ๋อสวัสดีครับ วันนี้ พามารับชมรถจัดสภาพลูกค้าสมุทรปราการนะครับก็ พามาชมสภาพตอนมานะครับว่าเป็นประมาณไหนครับแต่นี้ไม่ทันแล้วรื้อไปแล้วก็สภาพที่รื้อประมาณนี้นะครับลูกค้ามาประมาณนี้ รถคันนี้ก็เป็นหนึ่งสองห้าหัวเถิกนะครับเนื้อตัวเดิมๆสวยๆนะครับแต่มีตำหนิตรงนี้นิดนึงคือลูกค้าเคยจะไปพ่วงนะแต่ยังไม่ได้พ่วงนะเขาเคยทำท่าจะไปเชื่อมไว้แต่เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับตรงนี้ และนี่คือเครื่องยนต์คิดใหม่พร้อมแปลงสตาร์ทมือนะครับเฮ้ยแต่เครื่องขาวโบ๊ะเลยนะ ดูเครื่องเขาไม่เคยเปิดเลยนะครับดูรถหัวเถิกสภาพนี้นะครับดู จานไฟนะครับ นี่มาดูชุดคลัตช์นี่ตากล้องดูชุดคลัตช์หน่อยนี่นะ ชุดคลัตช์นี่แบบโอ้โหมาเดิมๆเลยอะ รถหายากเลยนะครับสภาพนี้ ไปครับเดี๋ยวดูกันว่าคันนี้จะทำอะไรบ้างน็อตอันนี้คืออะไรของลูกค้าเหรอ
ครับ
นี่ครับคือของที่ลูกค้าซื้อมาให้นะครับ
ลูกค้าซื้อมาให้ก็อยู่นี่
คันนี้ทำเป็นอะไรสีอะไรน็อต
สีเขียวเขียวเขียวเป็ด
อ๋อ นี่ครับเขียวดำคันนี้ลูกค้าเบิกชุดสีแท้มาให้นะครับ ชุดสีแท้นี่คือสติกเกอร์แท้นะครับที่ลูกค้าเบิกมานะครับก็นี่ มาให้เราแปะนะครับแต่ผมไม่เคยนับแปะสติกเกอร์นะเขาแปะกันเท่าไหร่นี่ครับเพราะว่ามันต้องเสี่ยงกับการเสีย
นี่สีเขียวนี่
เพราะผม นี่เขียว
เป็นเฟรมแท้นะครับแท้
โอเค นี่แล้วก็มีโอ้โหเยอะเลยนี่คือชุดโหลดโช้คหน้านะครับของ ทางจอยลาดพร้าวนะครับนี่ครับ พุทธบังโคลนเบิกแท้เนาะอะไรอะไรเนี่ย นี่แท้มานะครับ อะไรแท้ลูกค้าเบิกมาให้ตะกร้าแท้นะครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นโช้คโช้คหน้าแท้เพราะลูกค้าแปลงเป็นดิสนะครับ
อ๋อ อ๋อคันนี้เป็นดัมเบรกมานะครับแล้วลูกค้าให้เราแปลงเป็นดิส
เป็นน้ำเบรกมา แปลงเป็น
ครับผม
ดิส
เป็นดิสแล้วก็นี่ใส่ล้อแม็กนะครับน่าจะเป็นทรงแบบสไตล์แบบอินโดนะครับนี่
โอ้แกสซี่
โอ้ยโช้คหลังแก๊สซี่ด้วยครับ นี่ครับผมประมาณนี้คันนี้นี่นี่นี่โอ้โหอะไรลูกค้ามาท่วมๆเลย ชุดเบิกแท้ อ่านี่ไฟตรงไฟท้ายนะครับมาเป็นแท้
นี่อะไร
ครับ
นี่อะไร
ประมาณนี้นะก็คันนี้ เป็นหัวเถิกเขียวดำนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมารับชมกันว่า เสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับคันนี้ลูกค้าสมุทรปราการนะครับ
ของกุญแจแท้
ส่วนคันอื่นเดี๋ยวผมก็ทยอย ไล่ทำให้นะครับส่วนคันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาฝากรับชมนะครับว่าคันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับสภาพก่อนมาก็ประมาณนี้ครับ